จากความรุ่งเรืองสู่หนี้ก้อนโตกรีซล้มละลายได้อย่างไร ในปี 2010 ประเทศเล็กๆ แห่งหนึ่งในยุโรปได้เขย่าตลาดการเงินทั่วโลกอย่างรุนแรง นั่นคือกรีซประเทศที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์อันยิ่งใหญ่แต่กลับต้องเผชิญกับวิกฤตหนี้สินครั้งใหญ่จนเกือบล้มละลาย เรื่องนี้ไม่ได้เกิดขึ้นแค่เพราะตัวเลขในบัญชีที่ผิดพลาดแต่มันคือผลสะสมจากการใช้จ่ายเกินตัวและความไม่โปร่งใสที่สะสมมานานหลายปี หลังจากที่กรีซเข้าร่วมยูโรโซนในปี 2001 พวกเขาสามารถกู้เงินได้ในอัตราดอกเบี้ยต่ำเหมือนมีบัตรเครดิตรูดได้ไม่อั้น รัฐบาลจึงใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือยทั้งขึ้นเงินเดือนเพิ่มสวัสดิการและสร้างโครงการใหญ่โตโดยไม่คำนึงว่ารายรับจะเพียงพอหรือไม่ จนในที่สุดความจริงก็เปิดเผย รัฐบาลกรีซยอมรับว่าตัวเลขหนี้ที่รายงานก่อนหน้านี้เป็นเรื่องโกหก ตลาดการเงินทั่วโลกจึงหมดความเชื่อมั่นพันธบัตรกรีซถูกเทขายจนแทบไม่เหลือใครอยากปล่อยกู้ ในปี 2010 กรีซต้องขอความช่วยเหลือจากสหภาพยุโรปและกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ IMF แต่ความช่วยเหลือนั้นไม่ได้มาแบบฟรีๆ พวกเขาต้องแลกกับนโยบายรัดเข็มขัดที่เจ็บปวด เงินเดือนถูกลดสวัสดิการถูกตัดภาษีเพิ่มสูงขึ้นผู้คนตกงานนับล้านและการประท้วงลุกลามทั่วประเทศ เศรษฐกิจหดตัวอย่างรุนแรงความหวังดูเหมือนจะหมดไป แต่แม้จะล้มลงหนักแค่ไหนกรีซก็ไม่ยอมแพ้ พวกเขาเริ่มปฏิรูปปรับโครงสร้างเศรษฐกิจและจัดระเบียบใหม่ตั้งแต่ระบบภาษีไปจนถึงการใช้จ่ายของรัฐ แม้มันจะใช้เวลาหลายปี แต่ในที่สุดก็เริ่มเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ ในปี 2018 กรีซประกาศจบการรับความช่วยเหลืออย่างเป็นทางการ และกลับมาสามารถกู้เงินจากตลาดโลกได้อีกครั้ง แม้จะยังไม่สมบูรณ์แบบแต่นี่คือก้าวสำคัญของการฟื้นตัว วิกฤตกรีซสอนเราได้อย่างหนึ่งว่า หนี้ ถ้าบริหารไม่ดี อาจไม่ใช่แค่ตัวเลขในบัญชี แต่มันสามารถพังทั้งประเทศได้ในพริบตา ขอบคุณที่รับฟังแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ